สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล้วงลูกนกกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น แม่เวียดนามนะครับ แล้วก็พ่อพะเยาสายแข็งนะครับ สายเบิ้ล นี่แบบนี้เลย อันนี้มาดูลูกนกกันครับ นี่ลูกนกจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ป้อนมาอาทิตย์กว่าแล้วครับผมไม่ได้มีเวลามาล้วงนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการล้วงลูกนกกันเลยครับผม ขนเต็มเลยครับ สมบูรณ์มาก นี่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่ ตอนแรกให้ฟักในนี้นะครับ เขาเขี่ยทิ้งหมดนะครับ แล้วก็เลยมาฟักในนี้ครับ ได้มานี่เป็นฤดูกาลนี้ได้มาคอกแรกนะครับ นี่ พอแม่นกจะตื่นสักหน่อยนะครับ คู่นี้เป็นนกสายแข็งนะครับ มาลงลูกนกกันเลยครับ นี่ก็เป็นลูกนกนะครับ ที่ล้วงมาแล้ว